อ่ะจากที่เราได้ รู้จักคำภาษาอังกฤษในการเรียกชื่อ หรือเรียกอาคารที่ ใช้สอยต่างๆใน เขตของวัดได้แล้วนะ เราก็จะมาอธิบายลักษณะของศิลปะรูปแบบศิลปะ ในการก่อสร้างการประดับประดาสิ่งก่อสร้างนั้นนะ ทีนี้ ในการ ที่เราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องศิลปะต่างๆเนี่ย เราควรมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับคำว่าศิลปะซะก่อนนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะ และเอกลักษณ์ ของศิลปะไทย นะ คำว่าศิลปะ หรือ ศิลป์ คำว่าศิลปะ หรือ ศิลป์นะ มีความหมายที่ค่อนข้างกว้าง มีความหมายที่ค่อนข้างกว้างขวาง แต่โดยทั่วไป หมายถึง การกระทำการกระทำ หรือ การสร้างชิ้นงาน การกระทำหรือ การสร้างชิ้นงาน ที่มาจากสุนทรียภาพ ความคิดสร้างสรรค์ การกระทำหรือการสร้างชิ้นงาน ที่มาจากสุนทรียภาพ ความคิดสร้างสรรค์ ที่ผู้สร้าง ตั้งใจสร้างขึ้น ที่ผู้สร้างตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อสื่อสาร สื่ออารมณ์ และเพื่อความสวยงาม อ่า นี่คือความหมาย ที่ชัดเจนเลย the definite interpretation of the art นะ art ก็คือความหมายของศิลปะ หรือศิลป์ หมายถึงการกระทำการกระทำเนี่ยเช่นการนั่งเคาะ เคาะนู่นเคาะนี่เคาะไปเคาะมาให้เป็นเสียง เสียงดนตรี นี้ก็ได้นะ หรือการทำมือทำไม้ประกอบท่าทาง เสียงดนตรี นี่คือการกระทำ หรือ การสร้างชิ้นงานการประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่มาจากสุนทรียภาพ ก็คือความคิดในการสื่ออารมณ์ นะความคิดสร้างสรรค์พัฒนา เพื่อการสื่อสารสื่อความหมายนะ ที่ผู้สร้างตั้งใจสร้างขึ้น ผู้ที่สร้างงานศิลปะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าศิลปิน นะศิลปิน จำไว้เลยนะ นี่คือความหมาย ที่สำคัญของคำว่าศิลปะ นั้นศิลปะจึงเป็น คำที่ค่อนข้างกว้าง นะครอบคลุมสิ่งต่างๆมากมายอะไรก็ตามที่คือการกระทำหรือสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากสุนทรียภาพ เพื่อความสวยงาม มาจากความคิดสร้างสรรค์เพื่อการสื่อสารสื่ออารมณ์ พวกนี้ เรียกว่างานศิลปะหรืองานศิลป์นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันกว้างมากเนี่ยเขาจึงพอจัด กลุ่มจัดกลุ่มให้มันไปอยู่รวมกันเป็นประเภทต่างๆนะ ที่ควรรู้จัก ศิลปะประเภทต่างๆก็คือการจัดกลุ่มงาน งาน งานสร้างสรรค์เนี่ยนะ ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มีอะไรบ้าง หนึ่ง สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรม นะ คือศิลปะเกี่ยวกับการก่อสร้าง สถาปัตยกรรมนะคือศิลปะเกี่ยวกับการก่อสร้าง ศิลปะในการสร้างนู่นสร้างนี่สร้างรูปทรงต่างๆนะ สร้างเพื่อประโยชน์การใช้งานนะครับ สิ่งก่อสร้างว่างั้นเถอะนะศิลปะเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้าง เรียกว่าสถาปัตยกรรม นะ สอง สอง จิตรกรรม จิตรกรรม คือ ศิลปะในการสร้างชิ้นงาน สองมิติ ศิลปะในการสร้างชิ้นงาน สองมิติคือมีความกว้าง แล้วก็มีความ ยาวหรือจะเรียกว่าความสูงถ้า งานจิตรกรรมนั้นเป็นงานที่ตั้งขึ้นก็คือความกว้างกับความสูง นะแต่ถ้านอนลงก็คือ มีความกว้างมีความยาวนะ งานจิตรกรรมสองมิติ ชิ้นงาน ไม่ว่าจะเกิดจากการขีดขูด ระบายลากพ่น นะ การ อะไรอ่ะป้ายแต้มต่างๆนะเพื่อให้เกิดชิ้นงานมีความกว้างกับความยาว สองมิติเรียกว่างานจิตรกรรม นะงานจิตรกรรมนะครับ ต่อไป ศิลปะแบบที่สาม ก็คือประติมากรรม ประติมากรรม คือ ศิลปะในการสร้างชิ้นงานสามมิติ สามมิติคือมีความกว้าง มีความยาว และมีความลึกเข้าไป หมายถึง มี dimension ที่มันลึกเข้าไปข้างในนะ อ่ะ ไม่ว่าจะสร้างด้วยการ ก่อการหล่อเป็นรูปขึ้น การโปะให้มันนูนขึ้น หรือการขุด นะการแกะสลักการอะไรต่างๆเมื่อมันเกิดเป็นชิ้นงานสามมิติมีความกว้างความยาวหรือความสูงและมีความลึก นะมีความลึกด้วยนะเรียกว่างาน ประติมากรรมครับ พวกการลงละเอียดลงแบบเนื้อหาอย่างละเอียดเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาตามเก็บนะทีละกรรมละกรรมละกรรมนะ ต่อไป ศิลปะกลุ่มที่สี่คือ วรรณกรรม วรรณกรรม คือ ศิลปะ เกี่ยวกับการใช้ภาษา นะ ศิลปะในการใช้ภาษา นะ ถ้า ศิลปะในการใช้ภาษาเขียนเขาก็เรียกว่าวรรณกรรมลายลิขิต นะวรรณกรรมลายลักษณ์หรือวรรณกรรมลายลิขิตนะ ถ้า ศิลปะในการใช้ภาษาพูด เขาก็เรียกงานวรรณกรรมแบบมุขปะทะ มุขปะทะก็คือศิลปะในการ พูดนะการใช้ภาษาในการ พูดนะ งานวรรณกรรมคือศิลปะในการ ใช้ภาษา ต่อไปกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญคือคีตกรรม และนาฏศิลป์หรือนาฏกรรม คีตกรรมคือศิลปะในการสร้างเสียงดนตรี นาฏศิลป์ก็คือศิลปะในการแสดงท่าทาง ประกอบเสียงดนตรี นะ นะคีตกรรม และนาฏกรรมหรือนาฏศิลป์ คือศิลปะในการสร้างเสียงดนตรีและการแสดงท่าทาง เช่นการฟ้อนรำ หรือการโคโรกราฟีการใช้ท่าทาง หมุนตัวอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้นะ ประกอบเสียงดนตรี ฉะนั้น งานศิลปะ เป็นงานที่มีความกว้างขวาง เขาจึงพอจัดกลุ่มใหญ่ๆออกเป็นเนี่ยประมาณห้ากลุ่มพวกนี้นะ หนึ่งคือสถาปัตยกรรมศิลปะในการก่อสร้าง สองจิตรกรรมศิลปะในการสร้างรูปภาพสองมิติ สามประติมากรรมคือศิลปะในการสร้างรูปทรงสามมิติ วรรณกรรมคือศิลปะในการใช้ภาษา ห้าคีตกรรมและนาฏศิลป์ศิลปะในการสร้างเสียงดนตรีและท่าทางประกอบเสียงดนตรี ฉะนั้น ในการนำเที่ยวของมัคคุเทศก์เราเนี่ยวิชานี้คือภาษาอังกฤษเพื่อการนำเที่ยว เราก็จะเน้นที่สามกรรมนี้ นะก็คือเน้นที่สถาปัตยกรรมการเรียนรู้เรื่องสถาปัตยกรรมในวัดการเรียนรู้เรื่องจิตรกรรมที่อยู่ในวัดการเรียนรู้เรื่องประติมากรรมที่อยู่ในวัดนะ ซึ่งเป็นสาม ศิลปะหลักที่เราจะใช้นำเที่ยวนำชมนะ ส่วนวรรณกรรมคีตกรรมและนาฏศิลป์ก็จะใช้แต่ใช้น้อยนะใช้น้อยนะครับ อ่ะมาดูภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ แต่ละกรรมที่ว่าเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร The typical Thai art นี่ the typical แปลว่าเป็นแบบแผนแบบฉบับนะ The typical Thai arts ศิลปะ นะแบบไทย ก็คือ ห้ากลุ่มเมื่อกี้เนี่ย อันแรก Thai architecture สถาปัตยกรรมไทย Thai architecture architecture สถาปัตยกรรม นะ and visual นะ visual visual แปลว่าเพื่อพินิจพิจดูใช้ตาดู art ศิลปะที่ใช้พินิจพิจดู นะก็คือทัศนศิลป์นั้น Thai architecture and visual art หรือ decorative art นะใช้ในกลุ่มนี้หมายถึงสถาปัตยกรรมไทยและทัศนศิลป์ไทย นะ สอง Thai painting art painting คือภาพจิตรกรรม ศิลปะที่เกี่ยวกับการสร้างรูปภาพ Thai painting art ศิลปะในการสร้างรูปภาพก็คืองานจิตรกรรม กลุ่มที่สาม Thai sculpture ศิลปะในการสร้างรูปทรง sculpture นะแปลว่ารูปทรงสามมิตินะ Thai sculpture ก็คือประติมากรรม นะครับ สี่ Thai literature Thai literature literature คืองานวรรณกรรม อ่า literature literature นะงานวรรณกรรมไทย ห้า Thai classical music คีตกรรมหรือดนตรีไทยนะนะ and Thai dancing การฟ้อนรำก็คือ คีตกรรมไทยและนาฏศิลป์ไทย Thai classical music and Thai dancing นี่คือคำศัพท์นะ สถาปัตยกรรมจิตรกรรมประติมากรรมวรรณกรรมคีตกรรม อ่ะ นี่คือ การแบ่งศิลปะ ออกเป็น ห้าแขนงหลักๆนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าคำว่าศิลปะหรือศิลป์ หมายถึงการกระทำหรือการสร้างชิ้นงานที่มาจากสุนทรียภาพความคิดสร้างสรรค์ นะเพื่อการสื่อสารสื่ออารมณ์และความสวยงามนะครับ ทีนี้เรามาดู เอกลักษณ์ หรือลักษณะ ที่เป็น signature ของศิลปะแบบไทยล่ะคืออะไร นะ ศิลปะเอกลักษณ์ของศิลปะแบบไทยคืออะไร อ่าลูกก็จดตามที่อาจารย์บอกนะคะ เขียนว่าเอกลักษณ์ของศิลปะไทย เอกลักษณ์ของศิลปะไทย อ่าทัดใหม่ ทัดใหม่นะ ศิลปะไทย ศิลปะไทย ถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง ถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง ของวัฒนธรรมไทย เออ อันศิลปะเนี่ยคือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ซึ่ง เป็นวัฒนธรรม ซึ่งเป็นวัฒนธรรม ของคนที่มีวิถีชีวิต เรียบง่าย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย มีความผูกพันกับธรรมชาติรอบตัว มีความผูกพันกับธรรมชาติรอบตัว เช่น เช่น เมฆ เมฆ ท้องฟ้า ดวงดาว ภูเขา ต้นไม้ ดอกไม้ใบไม้ สัตว์ต่างๆ สรรพสัตว์ต่างๆ สายน้ำ ทุ่งหญ้า และเปลวไฟ เออนะ อัน ศิลปะ ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยเนี่ยนะศิลปะไทยคือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย นะผูกพันกับธรรมชาติรอบตัวมีอะไรบ้างธรรมชาติรอบตัว นะที่ มันส่งอิทธิพลถึงศิลปะของไทย ก็คือท้องฟ้าดวงดาวนะ มีเมฆ มีภูเขามีต้นไม้มีทุ่งหญ้ามีดอกไม้ใบไม้ มีสรรพสัตว์ต่างๆ เช่นช้าง ลิง นก งู เป็นต้นนะ แล้วก็มีทุ่งหญ้ามีเปลวไฟอะไรเกี่ยวข้อง นะ อ่ะต่อไปนอกจากนั้นจะต่อ นอกจากนั้น ยังมีศาสนา นอกจากนั้นยังมีศาสนาทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลามนะ หรือศาสนาคริสต์เนี่ยนะ ยังมีศาสนา เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วย เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยน นอกจากนั้นยังมีศาสนา เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยน และมีประเพณี ประเพณี ที่ดีงาม นะมีประเพณีที่ดีงาม ที่ช่วยสร้าง ความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีศาสนา เป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยน และมีประเพณีมีพิธีกรรมต่างๆนะเป็นช่วยสร้าง เป็นเครื่องมือในการสร้างความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ความเป็นสามัคคีกันนะ อ่ะ ทัดใหม่ จุดเด่น นะ หรือ ความนิยม จุดเด่นหรือความนิยม ที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะไทย จุดเด่นหรือความนิยมที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะไทยมีดังนี้นะ มีอะไรบ้าง เอกลักษณ์นิยมของศิลปะไทย หนึ่ง นิยมความนิ่มนวล ศิลปะไทยนะลูกจำไว้นะนิยมความนิ่มนวลอ่อนช้อยเห็นไหมเนี่ยเส้นวงโค้งต่างๆนิยมความนุ่มนวลนะ อย่างเช่นลายพวกนี้เรียกว่าลายกนกเปลวนะลูกเนี่ยนะ คือการประดิษฐ์ลายไทยที่ผสมกันระหว่างดอกไม้ใบไม้แล้วก็เปลวไฟเห็นไหม เอาพัฒนาเนี่ยเนี่ยเรียกว่าลายกนกเปลวนะหรือลายดอกไม้ เนี่ยเอาดอกไม้มาเย็บเอาใบไม้มาเย็บติดกันกลายเป็นยาลายแบบนี้เรียกว่าลายประจำยามนะก็ถือว่าเป็นลายการประดิษฐ์ไม้นะครับ หนึ่งนิยมความนิ่มนวล ไม่นิยมความแข็งกร้าว ไม่นิยมความแข็ง กระด้างไม่นิยมความใหญ่โต บึกบึนอะไรอย่างเงี้ยนะ นิยมความนิ่มนวล เห็นไหมลูกพระพุทธรูป นะพระพุทธรูปแต่ละองค์แขนเรียวปลายเรียวนะเวลาให้พรทีนะนิ้วงอโค้งเรียวสวยงามนะอาจารย์เคยไปทำทัวร์ฝรั่งยังเคยถามเลยว่าตกลง หลอดบูดาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะบอกว่าเป็นผู้ชายแต่ด้วยความเป็นศิลปะแบบไทยแล้วเรานิยมความแบบนี้คือความนิ่มนวลนะ ไม่นิยมความแข็งแรงแข็งกร้าว สองนิยมอะไรลูก นิยมความละเอียดประณีต ไม่นิยมปล่อยโล่งจนทึบตันนะ เราจะเห็นว่า ศิลปะไทยนะหรือการสร้างอะไรแบบไทยนะมักจะแต่งฐานนู้นฐานนี้แต่งประดับให้มันมีความซับซ้อน ให้มันดูละเอียดนะ ให้มันดูยุ่ง ทับซ้อนกันอยู่ในนั้นนะไม่ปล่อยพื้นที่ให้มันโล่ง โล่งมากนะ พื้นที่ ถ้ามันโล่งมากมันก็จะดูโล่งจนทึบตัน เหมือนอย่าง อย่างศิลปะจีนอย่างเงี้ยนะเสาก็จะเป็นเสาโล่งผนังจะเป็นผนังโล่งๆอะไรแบบนั้นนะนะ นะ นั่นคือการโล่งแบบทึบตันแต่ ความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะไทยนิยมความ ละเอียดและความประณีตมากกว่าแบบโล่งทึบตัน สามเป็นแบบไหนลูกนิยมความสูงโปร่ง ไม่นิยมใหญ่โตบึกบึน ท้วมแบนอ้วน แบนแบนเตี้ยๆ ไทยจะไม่นิยมนะลูกจะนิยมความสูงโปร่ง นั้น คนไทยเมื่อรับเอาสิ่งใดรูปแบบจากใครมานะ นะจะนิยมสร้างให้สูงชรูดสูงโปร่ง ตามลักษณะนิยมของความเป็นไทย นะยกตัวอย่างเช่น เรารับรูปแบบพระเจดีย์ สถูปเจดีย์จากอินเดียมานะนะจากอินเดียหรือจากลังกา สถูปของเขาจะเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลม คล้ายๆลูกแตงโมผ่าครึ่งคว่ำลงไปเท่านั้นนะนะเป็นคล้ายๆเป็นครึ่งวงกลมคว่ำลงไป หรือแบบโอคว่ำแบบนั้นนะแต่พอมาเป็นพระเจดีย์สถูปทรงไทยแล้วเราชรูดสูงขึ้นสูงขึ้น จนกลายเป็นพระเจดีย์ทรงระฆังนะคว่ำแบบนั้นนะพัฒนาให้มันชรูดสูงขึ้นนะครับ ต่อไปนิยมแบบไหนอีก นิยมความเป็นธรรมชาติสมจริง นะ ไม่นิยม ฝืนธรรมชาตินะ ก็คือจะสร้าง รูป อะไรอะรูปสัตว์ ก็มีลักษณะที่มันสมจริงเหมือนตัวมันจริงๆเลยเนี่ยนะ ไม่ไม่ดัดแปลงไม่ฝืนธรรมชาตินะนี่คือความนิยมของ ศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทย ต่อไปอะไรอีก ศิลปะที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เออ ไม่ว่าจะสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์สร้างพระพุทธรูปนะ ศิลปะที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะนะนิยมสร้างด้วยวัสดุที่มีคุณค่าหายาก นั้นวัสดุที่มีคุณค่าหายากมักจะมีราคาแพง เห็นไหมเช่นนิยมสร้างพระพุทธรูปด้วยทองคำ นิยมสร้างพระพุทธรูปด้วยเงินขัดเงานิยมสร้าง พระพุทธรูปด้วยหยกด้วยอัญมณีนะ นิยมประดับประดาบานประตูบานหน้าต่างด้วยเครื่องลงรักปิดทองเครื่องประดับมุกอะไรต่างๆพวกนั้น นั้นจะใช้วัสดุที่มีคุณค่าวัสดุที่หายากนะถ้าเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับศาสนา นะครับ นี่คือ หัวใจสำคัญเลยนะห้าข้อนะ ของเอกลักษณ์ของศิลปะไทยนะครับ อ่ะทีนี้ สำหรับเทปนี้เอาสั้นๆแค่นี้ความรู้เรื่องศิลปะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อด้วย ศิลปะรูปแบบแรกเลยก็คือสถาปัตยกรรมนะเอาไว้เทปหน้าเพราะว่ามันจะยาว นะครับมัน